สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าเอียดคอ เหมือนเดิมนะคะจะมาแนะนำ บอนสี เนื่องจากมีน้องๆ FC เขาบอกมาคอมเมนต์มาว่า เขาต้องการอยากจะรู้ ว่าบอนสีเจ้ากรุงเดนมาร์ก กับ เจ้ากรุงไกเซอร์ความแตกต่างจะเป็นอย่างไร ตามป้าเอียดไปดูเลยค่ะก็ตามนี้นะคะที่น้องๆ FC ข้อมาว่าให้ป้าเอียดแนะนำบอนสีระหว่างเจ้ากรุงเดนมาร์กกับเจ้ากรุงไกเซอร์ว่าความแตกต่างของเขา เป็นอย่างไร เพื่อเขาจะดูได้หายนี่ป้าเอียดวันนี้เขาป้ามาแนะนำนะคะอันนี้คือเจ้ากรุงเดนมาร์ก กระดูกจะแดงมาก เนี่ยใบจะเป็นสีแดงมีเขี้ยวนิด กระดูก เด่นชัดเลยค่ะมองได้ชัด เดี๋ยวการก็จะเป็นสีแดง เนี่ย ก็ไปตอนนี้ก็ มีแค่ต้นเล็กแล้วค่ะเพราะว่าต้นใหญ่ก็ อยู่ ไปหมดแล้วตอนนี้เลือกเป็นวัวเลยค่ะป้าเอียด กุดขึ้นมา ก็มีวัวของเขา แล้วก็มีเขี้ยวเยอะแยะเลยค่ะดู มีเขี้ยว นี่ถ้าว่า ใครๆมีวัวบอนถ้าต้องการได้ จำนวนอยากได้จำนวนมากๆก็ไปป้าวัวได้นะคะวัวแค่นี้ป้าได้ประมาณเป็น20 ตนเลยค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยป้าไม่เคยทำก็ลองดูนะคะเพราะว่า ป้าเอียด จะทำคลิปไว้วิธีป้าวัวบอนสี ลองทำดูค่ะ ถ้าใครต้องการเป็นโกเร็วๆก็ไม่ต้องไปป้าปลูกแบบนี้เลย ก็จะได้แตกโกได้เร็วมาก ถ้าใครต้องการจำนวนก็ป้า นะคะ นี่คือวัวก้องเจ้ากรุงเดนมาร์ก ค่ะ ว่าก้องไปอันตอนนี้ตอนกอย้ายอันยุบไปแล้วเลือกแค่ตอนเล็กแล้วค่ะ เนี่ย ตอนนี้คือเจ้ากรุงเดนมาร์กตอนใบเล็กของเขานี่ จะเกี้ยวกระดูกแดง ดูได้ชัดเลยค่ะ เจ้ากรุงเดนมาร์ก แล้วก็ตอนนี้คือ เจ้ากรุงไกเซอร์ นี่คือใบของเขากระดูกของเขาก็แดงเหมือนกันกระดูกแดงชัด ใบจะเป็นสีเขียว สีเขียวมากเลย แล้วก็จะมีสีขาวปนชมพูมานิดๆเป็นลาย สวยงาม ค่ะ นี่ลำต้นจะเป็นสีออกน้ำตาลอ่อนๆนะคะ นี่คือเจ้ากรุงเดนมาร์ก นี่คือลำต้นของเขานะคะ เนี่ย ดูเลยค่ะ ความแตกต่างของ เจ้ากรุงเดนมาร์กกับเจ้ากรุงไกเซอร์นี่คือดูยากสักนิดนะคะเพราะว่าต้นลำต้นของเขาต้นแก่ก็จะ ลำต้นจะสีจะคล้ายเคียงกันแต่ว่าให้สังเกตตรงใบค่ะเพราะว่าเจ้ากรุงไกเซอร์ ก็จะมีสีเขียวมาก มีสีขาวปนมานิดนึง แต่ว่า เจ้ากรุงเดนมาร์กจะเป็นสีแดง พอใบใหญ่กว่านี้ก็จะแดงสวย นี่คือการสังเกตกล้องซ่องตอนนี้นะคะ ที่ทุกคนข้อให้ป้าเอียดพามา ให้ ดู นี่ความแตกต่างของบอนสีแต่ละสายพันธุ์ ก็สวยงาม ไม่แปรกันเลยนะคะ บอนสีบานบานก็สวยได้อยู่ที่การดูแลเอาใจใส่ สำหรับวันนี้ป้าเอียดก็มีแค่นี้นะคะแล้วก็ป้าเอียดก็ขอฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้นายหัวยา กับป้าเอียดได้มีกำลังใจทำคลิปต่อต่อไปด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆของนายหัวยาด้วยขอบคุณมากค่ะ